ตอนที่ 1 ทำไมค่าไฟฟ้าแพง คุณสังเกตไหมว่า ค่าไฟฟ้าแพงขึ้น แล้วคุณรู้ไหมว่าทำไมค่าไฟฟ้าถึงแพงขึ้น ค่าไฟฟ้าแพงเพราะต้นทุนการผลิตไฟฟ้าสูงขึ้น ประเทศไทยผลิตไฟฟ้าโดยใช้ก๊าซธรรมชาติมากถึง 70% ซึ่ง1 ใน 3 ของก๊าซธรรมชาติที่ใช้ผลิตไฟฟ้าต้องนำเข้าจากต่างประเทศทำให้ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าสูงขึ้น แล้วคุณรู้ไหมว่าทำไมเราต้องนำเข้าเชื้อเพลิงและไฟฟ้าจากต่างประเทศ เพราะความต้องการใช้ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นเกินกำลังการผลิตไฟฟ้าในประเทศ ก็เพราะคนเราต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากขึ้น อุปกรณ์อำนวยความสะดวกเหล่านั้นส่วนมากต้องใช้ไฟฟ้า นอกจากระดับครัวเรือนแล้ว การขยายตัวทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม รวมถึงระบบคมนาคมล้วนแต่ต้องการใช้ไฟฟ้ามากขึ้น ขณะที่โรงไฟฟ้าที่มีอยู่กำลังจะหมดอายุการใช้งาน บางส่วนก็ต้องปิดซ่อมแซม ไม่ว่าเราจะช่วยกันประหยัดไฟฟ้ามากแค่ไหน แต่เราก็ยังผลิตไฟฟ้าไม่พอใช้อยู่ดี ปัจจุบันประเทศของเรามีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ และมีความต้องการใช้ไฟฟ้าที่มากขึ้น ถ้าในอนาคต เรามีกำลังการผลิตไฟฟ้าที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการ แล้วเราจะทำยังไงกันดี?